ครับ ไปได้ขางัวใหญ่มา เขียงเพิ่นตัดให้ส่ำนี้แต่สิมาตัด ตัดเครื่องให้มันต้มง่าย ไปไปทาน ใส่มีดอิโต้เลยครับ ฟันเลย
สันมันเคาะได้นุ่นเขาใช้สันเคาะเออ สับสับแล้วก็สันเคาะ
ขาดแล้วมันไขมันอยู่ในนี้ ตัดทุกอันเลย มันอันยาวโพด อืม เอ็นมัน ต้มออกนี่ที่ได้เอ็นแม่นบ่แม่
อืม
อืม ที่ได้เอ็น นี่ว่านี่ไขมัน
กินรถ ใส่
อืมก็ให้เอาปลาค่อใหญ่กินเบ็ดนี่
กินแล้วบ่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กินแล้วติ เออ เดี๋ยวได้
มันจะลุกตอนเรื่องต้องออกมา
เดี๋ยว ใกล้แล้วแล้ว ไปเบิ่ง
อืม ขาข้าง บางเลยสองหลังก็ได้ยัดตัว
ไปไปไปตอนนี้เลย
เรียบร้อย ไปต้มเอา ต้มเอาเนื้อครับ เอาเอ็นมัน โอ้ หม้อใหญ่คัก
บ่ตรง โอ้ยมันมาทางที่ไร เออเอาพอแล้วพอแล้วประมาณนี้
ต้มตีนงัว <laughs> ตาล อืม อยู่หั่นล่ะบ่ต้องมา เป็นมาแล้วมาโลด ต้มมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ผุแล้ว
อืม เอ็นออกนี่ เอ็นมัน นี่ตรงเอ็นมัน ตัดตึงเข้ามาแล้ว แต่มันทันได้เปื่อย เดี๋ยวต้มไปอีกจักหน่อย ปิดฝาหม้อไว้ อืมเริ่มเปื่อยอยู่ นี่ ตรงเอ็นมันนี่ เนี่ยเต็มหม้อนี่เบิดนี่นี่ร้อยสี่สิบบาทเดี๋ยวนี้ เพราะคนบ่ค่อยซื้อดอกขามัน
คนการต้ม
อืม คนคร้านต้ม มันต้องเอามาต้มมาหยังมัน มันต้องใช้เวลา แต่ว่ามันคุ้ม คันเว้าเรื่องความคุ้มนี่คุ้ม แต่มันใช้เวลาเฮ็ดโดน นี่เดี๋ยวต้มไปอีกจักชั่วโมงกว่าๆนะครับ
ก็จังเลือก
อืม พอได้แล้วจั่งสิมาเอา
เลือก
เอาออกจากกระดูกมัน ส่วนไขมันมันนี่ก็บ่กินดอก เอาสิให้หมากิน ได้กินของดีแล้วหมามื้อนี้ ตาลอยู่ทางไหนล่ะตาล ไอ้ตัวนี้ล่ะกินนี่ให้หมาตัวนี้ล่ะ อ่ะมาหยังมาหยังมาหยัง
หมอมาหมอมาบอกมันหมอมาหมอมา
อือฮึบ่ต้องมาดอก อือ
หนูหมอมา
ใส่มีดน้อยๆโอ้เอ็นมันไหมร้อนจักหน่อยเขาก็เอาขึ้นมาใหม่ๆเพี้ยดึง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 เลยผู้ใดบ่เคยกินก็ซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อบัดพู้นน่ะป๊าดเอ็นไหมแต่ว่าก็ดีแล้วแหละคันมันเปื่อยคักหลายเราไปเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บ
ถึงหน้าแล้ว มันจะเอ็นเลยอ่ะ
อืม โอ้ มันมัน อืม ชิ้นนี้ โอ้ ดึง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 เลย ร้อนร้อน ขึ้นจากหม้อใหม่ร้อนคัก ส่วนนี้สิเป็นเนื้อมัน ติดเนื้อมานำหลายอยู่ เนี่ย เอ็นมันเลยเด้อนี่ พู้นน่ะ นี่เป็นเนื้อ มาเบิ่งนำกันบัดนี้ ตอนบักใหญ่เลย นี่ อันนี้มันมีแต่เอ็นเลยนี่ มีแต่เอ็นมันเลยนี่ ตรงนี้ นี่ โอ้ ดูแจ่วกินนี่ โอ้ แซ่บ เบิ่ง เอ็นมัน ดึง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 เลย จะแซ่บแรง
แซ่บแรงเฮ็ดยากแรง
อือฮึ กว่าสิได้กิน เบิ่ง โอ้ เป็นเยลลี่เลย ยำปุดๆนี่ แบบนี้ เพราะว่ามันต้มโดนคัก สามชั่วโมงเนาะต้มมานี่ เด้อ ได้หม้อหนึ่งเนาะสองขา แม่นร้านก๋วยเตี๋ยวหม้อส่ำนี้เขาขายเบิดมื้อพู้นเดะ
กินเข้าไปแล้ว
คนสิเหยียบบ่อยู่ข้างล่าง
ไผสิไปย่างเหยียบ
เด้งดึ๋งดึ๋งดึ๋งเลยนี่ พู้นน่ะ ได้หม้อหนึ่ง อันนี้ งัวสองขาเดะนี่ ขางัวสองขาได้หม้อหนึ่ง เทิงเอ็นเทิงเนื้อ